คู่รักชาวเกาหลีได้ร่วมแบ่งปันมุมมองว่า เหตุใดคนเกาหลีจึงชื่นชอบประเทศไทยเป็นอย่างมาก และย้ำว่าความรู้สึกแบบนี้ เป็นสิ่งที่หาไม่ได้เลยในบ้านเกิดของพวกเขา ทันทีที่เดินทางถึงสนามบิน สิ่งแรกที่ทั้งสองทำคือการแวะกดเงิน ตามด้วยการซื้อสินค้า เมื่อจัดการธุระจำเป็นเสร็จสิ้น จึงเดินทางเข้าสู่ที่พักเป็นลำดับต่อไป เพียงก้าวแรกที่ลงสู่สนามบินของไทย พวกเขาก็พบกับภาพนักเดินทางชาวต่างชาติจำนวนมหาศาล ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึง ความเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลกได้เป็นอย่างดี และเป็นจุดหมายสำคัญที่นักเดินทางทั่วโลกต่างปรารถนา และทั้งสองคนบอกว่าเหลือเวลาเดินทางอีกชั่วโมงบนรถไฟใต้ดิน ทั้งคู่เลยตัดสินใจหาอะไรทานรองท้องเสียก่อน และเป้าหมายของพวกเขาคืออยากลองกินผัดไทย เมนูในตำนานที่เคยได้ยินแต่ชื่อแต่ยังไม่เคยลองสักที พออาหารมาถึง เธอก็จัดการชิมเป็นคนแรกทันที สมกับที่ตั้งใจมาถึงเมืองไทย และผลลัพธ์ก็คือยอดเยี่ยมเกินคาด ส่วนเขาก็บอกว่า ไม่คิดเลยว่าผัดไทยจะมีรสชาติหวานซ่อนเปรี้ยวที่ลงตัวแบบนี้ ไหนจะรสสัมผัสจากถั่วลิสง ถั่วงอก และความเปรี้ยวสดชื่นของมะนาว ที่ทำให้ทุกอย่างอร่อยขึ้นไปอีกระดับ มันคือการเปิดประสบการณ์รสชาติครั้งแรกที่น่าจดจำอย่างแท้จริง หลังมื้ออาหารสิ้นสุดลง ทั้งคู่ก็ตรงไปซื้อตั๋วรถไฟฟ้าทันที พอเห็นกลุ่มคนกำลังวิ่งเข้าไปในขบวนรถ สองหนุ่มสาวก็ไม่รอช้า รีบวิ่งตามไปติดๆ เมื่อถึงที่หมาย พวกเขาต้องเดินออกจากสถานีเพื่อไปต่อรถไฟใต้ดิน ขณะที่เดินอยู่ทั้งสองคนบอกว่า ที่กรุงเทพนี่รถเยอะเป็นบ้า เดินก็ร้อน เพราะไอเสียรถยนต์เต็มไปหมด ทันทีที่ถึงสถานีบางพลัด ทั้งคู่ก็เดินออกจากตัวสถานี เขาอดไม่ได้ที่จะเอ่ยชมว่า ทัศนียภาพของเมืองไทยนั้นงดงามยิ่งนัก วิวเมืองไทยสวยจับใจจริงๆ จากนั้นจึงเดินทางต่อไปยังที่พักของพวกเขา เมื่อทั้งสองเข้าสู่ที่พัก ก็ต้องพบกับความสะดวกสบาย แม้กระทั่งร้านสะดวกซื้ออย่างเซเว่นก็ยังมีให้บริการ ทั้งคู่จึงมองหน้ากันและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ที่พักแห่งนี้ช่างแตกต่างจากที่เวียดนามราวฟ้ากับดินเลย พอเก็บของเข้าที่พักเรียบร้อย ทั้งสองได้เดินทางไปยังซูเปอร์มาร์เก็ต เพื่อซื้อของใช้ที่จำเป็น เขาก็ต้องตกตะลึงกับความใหญ่โตและความสะดวกสบาย ของห้างสรรพสินค้าท้องถิ่นแห่งนี้ ซึ่งมีสินค้าจำหน่ายอย่างครบครัน อย่างไรก็ตาม สิ่งที่สร้างความประหลาดใจให้เขาเป็นพิเศษคือ การที่ห้างสรรพสินค้าในประเทศไทยมีร้านทองตั้งอยู่ภายในด้วย ซึ่งเป็นวัฒนธรรมการค้าที่แตกต่างจากประเทศของเขา แต่สำหรับคนไทยถือเป็นเรื่องที่คุ้นชินเป็นอย่างดี หลังจากได้รถเข็นแล้ว ทั้งคู่ค่อยๆเดินเลือกชมสินค้าที่เรียงรายอยู่บนชั้น พวกเขาก็เริ่มต้นเลือกซื้อสินค้าจำเป็นอย่างกระดาษชำระและน้ำดื่ม ถึงแม้ว่ากระดาษชำระที่นี่อาจมีราคาสูงกว่าที่อื่นอยู่บ้างก็ตาม เมื่อทั้งสองคนเดินเข้าสู่แผนกปลา ความสดใหม่ก็ส่งกลิ่นอายมาทักทาย ปลาที่นี่สดมากจริงๆสัมผัสได้เลย เขาเอ่ยขึ้นด้วยแววตาชื่นชม แต่ก็ตั้งข้อสังเกตว่า ปลาแซลมอนนั้นมีราคาสูงกว่าปลาชนิดอื่นอยู่เล็กน้อย จากนั้นทั้งคู่ก็เดินต่อไปยังแผนกไข่ที่เห็นแล้วว่าคุ้มค่าคุ้มราคา ก่อนจะไปหยุดอยู่ที่แผนกผลไม้สีสันสดใส เธอบอกว่า องุ่นที่นี่ทั้งสดทั้งถูกมากจริงๆ แล้วพูดเปรียบเทียบกับราคาที่สูงลิ่วในเวียดนามด้วย แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาประหลาดใจที่สุดคือมะม่วง ซึ่งเป็นราคาที่เหลือเชื่อมาก และทั้งสองคนได้บอกว่ามะม่วงเมืองไทยนั้นถูกกว่าที่เวียดนามเยอะเลย ถ้าได้กลับมาอยู่ที่ไทยอีกครั้งจะกินให้จุใจไปเลย และความตื่นเต้นก็มาถึง เมื่อเธอได้นำมะม่วงไปชั่งน้ำหนัก เธอบอกว่า ถูกจนตกใจหมดเลย เธอร้องออกมาเบาๆ เมื่อเห็นตัวเลขราคาที่ติดไว้ เลือกมาสี่ลูกใหญ่ๆแค่ห้าสิบแปดบาทเอง ราคานี้สุดยอดจริงๆ จากนั้น เธอจึงมุ่งหน้าไปดูแครอท เธอบอกว่า ทำไมที่นี่แครอทถึงถูกขนาดนี้นะ ส่วนคำบอกเล่าที่ว่าเมืองไทยนั้นคือสวรรค์ คงไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยสักนิด ยิ่งเมื่อนำแครอทสามลูกไปชั่งแล้วพบว่า ราคารวมทั้งหมดเพียงสิบสามบาท เธอก็แทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลย ความดีใจปนความตกตะลึง จนเธอเกือบจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ และพวกเขาก็ชวนกันไปสำรวจแผนกขนมต่อ ที่ซึ่งทั้งสองคนเตรียมใจไว้แล้วว่า จะต้องมนต์สะกดของราคาที่ย่อมเยาจนตาลายอีกแล้ว และเมื่อมาถึงโซนของทานเล่น ทั้งสองก็ถึงกับบอกว่าเมืองไทยคือสวรรค์จริงๆ ความสุขล้นเอ่อเมื่อพบว่า แม้แต่เนื้อสัตว์ที่โปรดปรานก็ยังถูกแปรรูปมาเป็นของว่างได้ แถมมันฝรั่งทอดก็มีรสชาติเยอะจนตาลายไปหมด ซึ่งหลายรสชาติก็แปลกใหม่ และไม่มีวางขายในเกาหลีอีกด้วย เมื่อทั้งคู่เดินเลือกซื้อของอยู่พักใหญ่ จนได้ของครบตามที่ต้องการแล้ว ก่อนจะตรงไปยังเคาน์เตอร์เพื่อจ่ายเงิน ยอดรวมทั้งหมด เก้าร้อยห้าสิบแปด บาท หรือราวๆ สามหมื่นห้าพัน วอน จากวิดีโอนี้แสดงให้เห็นถึง เหตุผลที่ว่าทำไมประเทศไทยจึงเป็นดั่งสวรรค์ ไม่เพียงเพราะอาหารเลิศรสและแหล่งท่องเที่ยวที่งดงาม และความคุ้มค่าที่หาจากที่ไหนไม่ได้ง่ายๆเมื่อเทียบกับที่เกาหลี เพราะไม่เพียงแต่ของจะราคาถูกจนเหลือเชื่อ แต่รสชาติอาหารก็ยังเป็นเลิศ เรียกได้ว่า เป็นอีกหนึ่งเหตุผลดีๆ ที่ทำให้ใครๆก็อยากจะมาสัมผัสกันด้วยตัวเอง ก็เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็น ของคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ ความคิดเห็นแรกกล่าวว่า กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเป็นเขตมหานครใหญ่ที่ทันสมัยและสะดวกมาก การเดินทางไปหลายที่ในกรุงเทพก็มีความปลอดภัยมาก อาหารและเครื่องดื่มก็อร่อย และราคาค่อนข้างถูก ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่า คนเกาหลีมาไทยเยอะมาก คนไทยแยกแยะได้ และยินดีบริการให้ดีตามมาตรฐานการท่องเที่ยว ฉันหวังว่าคุณทั้งคู่จะมีความสุขในการเที่ยวกรุงเทพนะคะ ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่า คุณสองคนช่างดูเท่จริงๆ ไม่รู้ว่าคุณมาทันช่วงสงกรานต์หรือเปล่า และคุณทั้งสองจะมีความสุขตลอดการเดินทางที่อยู่ในประเทศของเรา ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่า ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าที่คุณมาถึงประเทศไทยแล้ว ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่า ขอให้คุณเพลิดเพลินกับการเดินทางของคุณ ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่า คุณสองคนน่ารักทั้งคู่ ขอให้เที่ยวเมืองไทยแล้วมีความสุขตลอดไป ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่า ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าที่คุณมาถึงประเทศไทยแล้ว ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่า ราคาสินค้าที่เมืองไทยดีจริงๆ แต่ทุกๆอย่างในเกาหลีจะมีราคาสูง ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่า ถ้าหน้าร้อนให้ไปเที่ยวทางใต้ ทะเลจะสวยงามมาก ส่วนหน้าหนาวให้ขึ้นมาทางเหนือ คุณทั้งสองคนอย่าลืมไปเที่ยวตลาดสดที่มีมากมาย และสินค้าก็จะราคาถูกกว่าในซูเปอร์มาร์เก็ต ที่นี่มีทั้งตลาดเช้าเที่ยงตอนเย็นและตลาดโต้รุ่ง และผลไม้ไทยมีกินตลอดปีตามฤดูกาล ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่า ห้างสรรพสินค้าบางที่ก็จะมีราคาถูก และบางอย่างก็แพงเหมือนกัน ซึ่งราคาจะขึ้นอยู่กับสถานที่ ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่า ผักกับผลไม้ที่ขายนอกห้างสรรพสินค้า จะมีราคาถูกกว่าจนคุณตกใจ เพราะประเทศไทยมีภูมิประเทศและอากาศมีความอุดมสมบูรณ์ ที่เหมาะกับการปลูกผักปลูกผลไม้ ซึ่งทำให้ประเทศไทยมีชายหาดที่สวยงาม มีพืชผักผลไม้มากมายแล้วก็ภาคใต้จะมีน้ำทะเลให้เล่นได้ ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่า ผมเห็นคุณทั้งสองคนชอบผลไม้ ผมแนะนำให้ลองไปที่ตลาดผักผลไม้ที่ใหญ่ๆ เช่น ตลาดไท ตลาดสี่มุมเมือง ตลาดไอยรา ตลาดมหานาค เพราะตลาดที่นั่นมีผลไม้หลากหลายชนิด และราคาก็ถูกมากๆ ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศไทย ให้หาที่พักแถวสุขุมวิท อารีหรือโซนสีลมก็ได้ เพราะจะทำให้เราเดินทางได้สะดวกมากขึ้น ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่า ถ้าจะหาราคาที่พักที่ไม่แพงก็แถวโซนอ่อนนุชก็ได้นะคะ ซึ่งโซนอ่อนนุชตอนนี้จะมีต่างชาติเริ่มมาอยู่กันเยอะแล้ว ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่า ถ้าจะออกไปเที่ยวข้างนอกควรมีขวดน้ำติดตัวไปด้วยนะคะ ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่า ประเทศไทยอากาศค่อนข้างร้อนมาก ประเทศไทยดีทุกอย่างยกเว้นอากาศที่ค่อนข้างร้อน ก็ได้รับฟังมุมมองที่หลากหลายกันไปแล้วนะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นเช่นไร สามารถแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เสมอเลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลารับชมจนจบ หากเนื้อหาในคลิปนี้เป็นที่ชื่นชอบ ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ เพื่อเป็นอีกหนึ่งแรงสนับสนุน และเป็นกำลังใจให้แก่เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ